สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะ นี่เป็นการพยากรณ์ของเดือนสิงหาคม 2560 หรือว่าปี 2017 นะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ เดือนนี้เนี่ยเริ่มจากวันที่ 7 ไปเลยนะคะ คุณจะได้รับพลังงานจากจันทรุปราคานะคะ อยู่ในเรือนที่ 1 จะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ ทำสีผมใหม่ลดน้ำหนัก เข้าสถาบันเสริมความงาม มีความเป็นไปได้นะคะ แนะนำว่าให้รักตัวเองค่ะ หลังจากที่คุณเปลี่ยนลุคแล้วเนี่ยจะทำให้เสริมความมั่นใจของคุณเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เดือนนี้ก็มี เรื่องของการเงินนะคะ อยากให้บริหารจัดการการเงินดีนิดนึง อาจจะรื้อผังมาวางแผนใหม่เลย คุณอาจจะ ช้อปปิ้งเยอะไปหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจ จะถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณ จะต้องมาดู งบค่าใช้จ่ายของตัวเองนะคะ อาจจะเริ่มจากการจดบันทึกไว้ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีด้วยค่ะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอกับคนใหม่หุ้นส่วนใหม่ๆ หรือความรักใหม่ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าคนรักเก่าจะกลับมา คุณจะต้องเปิดใจนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ มาดูที่ไพ่กันบ้างค่ะ Nine of Cups นะคะ 9 ถ้วย Ace of Wands 1 คทาค่ะ Two of Wands 2 คทา The Tower แล้วก็เป็นไพ่10 คทานะคะ Ten of Wands 8 คทา Eight of Wands Ace of Pentacles 1 เหรียญค่ะ The Temperance Eight of Pentacles นะคะ 8 เหรียญ Seven of Pentacles นะคะ 7 เหรียญ ได้ไพ่คทาไพ่เหรียญนะคะ แต่ไม่รู้ว่า Tower มาทำไมกันคะ เริ่มจากไพ่9ถ้วยเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ หมายถึง ความฝันนะคะ ความฝันที่เป็นจริงความสำเร็จนะคะ ตามมาด้วยไพ่1คทาเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าคุณทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ตอนนี้สำเร็จไปแล้วนะคะ1คทาเป็นไปได้อีกเหมือนกันค่ะว่าจะเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนนี้ค่ะ คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นเป้าหมาย มีเป้าหมายชัดเจน หรืออันนี้อาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะคะ คุณเนี่ยทำโปรเจกต์สำเร็จไปแล้ว คุณมีเป้าหมายแล้วว่าคุณจะทำอะไร แต่ทีนี้ว่าไพ่นี้นะคะ ตามมาด้วย The Tower The Tower เนี่ย เป็นไพ่ที่ คนอ่านไม่ค่อยอยากเห็น ขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ เป็นไพ่ที่ไม่ได้อยากจับได้เลย แต่ว่าขึ้นมาแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะได้ เตรียมตัวรับกับสถานการณ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ถ้าดูจากไพ่นะคะ คุณจะเห็นว่า ตึกเนี่ยค่ะ มียอดตึกที่หัก มีสายฟ้าฟาดลงมา ก็เป็นพลังงานที่รวดเร็วอะค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน มีคนตกตึกลงมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาเตือนนะคะ คุณมีเกณฑ์การ เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน มีเกณฑ์เสียเงินเสียทองอะนะคะ อย่างที่ กล่าวไปต้นคลิปนะคะ ว่าช่วงนี้ควรจะมีการบริหารจัดการการเงินดีนิดนึงนะคะ ก็ระวังระวังไว้ นอกจากเรื่องการเงินมีความเป็นไปได้นะคะ ว่าจะมีปัญหากับคนรัก หรือว่าจะได้เลิกกับคนรักนะคะ The Tower ขึ้นมาเนี่ยก็คือเรามีเกณฑ์ต้องสูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ย มีไพ่ที่ตามมาเป็นไพ่ ตัวนี้ค่ะ เป็นไพ่10คทานะคะ ไพ่10คทาเนี่ยหมายถึงอุปสรรคอะค่ะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ ตามมาด้วยนี่เลย อุปสรรค นะคะ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเงินหรือว่าความรักนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเงิน บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ก็คือคุณจะมีอุปสรรค คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ไพ่8คทาที่ตามมาเนี้ยค่ะ ไพ่ใบนี้พลังงานเกี่ยวกับ การที่คุณทำอะไรห่ามๆนะคะ หรืออาจจะหมายถึง รักแรกพบ อาจจะหมายถึง ความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณอาจจะผิดหวังจากตรงนี้ เลยคิดว่าลองทำอะไรแปลกๆดู ทำอะไร ห่ามๆดูนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วในเกณฑ์ของเรื่อง คนรักนะคะ มีโอกาสอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอ เพราะว่า ไพ่8คทาเนี่ยหมายถึงรักแรกพบก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่1เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดูให้ดีๆค่ะว่า รักครั้งนี้เป็นรักแท้หรือว่าแค่ช่วง สั้นๆนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาก็ ดูดีนิดนึงนะคะ ดูดีๆนิดนึง เพราะว่าไพ่ใบถัดมาเรามีไพ่ The Temperance เนี่ยค่ะ ไปส่งเสริมกับ เรื่องที่กล่าวไว้ตอนต้นคลิปนะคะว่าอันนี้เป็นไพ่การดูแลตัวเองอะค่ะของจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ เขาถือถ้วยอยู่2ใบนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับดูแลตัวเองอะร้อนนะฉันเทน้ำใส่ตัวเองไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นพลังงานการดูแลตัวเองอะค่ะอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะจะมีการ เปลี่ยนลุคลดน้ำหนักอะไรแบบนี้นะคะก็คือให้ทำไปเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้คุณจะได้เตรียมตัวเพื่อที่จะมีสิ่งดีๆตามเข้ามานะคะมีไพ่8เหรียญตามเธอคนนี้เข้ามา ไพ่8เหรียญเนี่ยค่ะ เป็นไพ่ที่กล่าวถึงคนทำงานคนที่มีประสบการณ์นะคะ เป็นไพ่ใบดีนะคะคุณ มีความสามารถอยู่แล้วนะคะคุณก็จะได้มาในสิ่งที่คุณต้องการตามมาด้วยไพ่7เหรียญไพ่ใบนี้ค่ะ หมายถึงรางวัลนะคะรางวัลแห่งความสำเร็จรางวัลแห่งความเหนื่อยยากเลยงานหนักๆที่คุณทำมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็น บางท่านเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักอันนี้ก็คือ คุณรักตัวเองก่อนแล้วโอกาสที่คนดีๆ จะเข้ามาหาคุณก็จะมีเพิ่มมากขึ้นมันเป็น law of attraction นะคะถ้าเราคิดว่า เราดีเพียบพร้อมแล้วเราก็จะดึงดูดคนดีๆที่เหมาะสมกับเราเข้ามา ถ้าตัวนี้หมายถึงเรื่องงานนะคะเป็นไปได้ว่า ช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณ จะมีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องงานนะคะขึ้นเงินเดือนได้โปรโมทนะคะประมาณนี้ ค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์เดือนนี้ยังไงก็ให้ รีแลกซ์นะคะให้ทำอะไรแบบใจเย็นคิดก่อนดีๆนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองค่ะเนี่ยค่ะไพ่ด้านล่างนะคะก็คือเป็นไพ่ดีเป็นไพ่การดูแลตัวเองแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะชาวราศีกุมภ์แล้วเจอกันเดือนกันยายนค่ะขอบคุณค่ะ